ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะก็หลังจากไม่ได้เจอกันนานหลายเดือนนะคะ แอดก็ต้องขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะที่ทำให้ผิดหวังสำหรับ แนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เพราะว่าพักหลังๆนะคะ แอดไม่มีเวลาหาตัวเด็ดๆมาฝากกับ FC ทุกท่านเลยนะคะเพราะว่าแอดก็มัวแต่ยุ่งอยู่กับ ทำงานสวนนะคะ เพราะว่าแอดก็มีอาชีพกรีดยางแล้วก็ทำงานสวนคือปลูกเงาะปลูกทุเรียนนะคะ แต่ก่อนก็เคยปลูกหลายปีแล้วนะคะช่วงนั้นนะคะแต่ว่าทุเรียนก็ตายเรียบนะคะเพราะว่าแอดไม่มีเวลาดูแลนะคะแอดมัวแต่หาตัวเด็ดๆไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะช่วงนั้นนะคะช่วงสมัยเรือล่มนะคะ ก็ไม่มีเวลาดูแลก็เลยตายเรียบนะคะวันนี้พักหลังๆนี้นะคะแอดก็เลยเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็เลยต้องดูแลต้นเงาะต้นทุเรียนนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาหาตัวเลขมาฝาก FC ทุกท่านนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าแอดก็ยังคงคิดถึง FC ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะไม่ได้เจอกันนานนะคะ ก็วันนี้นะคะแอดก็ มีแนวทางจากน้องไอรินนะคะซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะก็บอกตัวเลขของคุณยายบอกคุณยายถูกนะคะ79นะคะ แต่แอดก็ไม่ได้ซื้อตามน้องนะคะ <laughs> ก็เลยไม่โชคดีกับน้องนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอดก็เลยอยากจะมาตามตัวเลขของน้องไอรินไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะเผื่อว่าเราจะโชคดีไปกับตัวเลขของน้องนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการหาตัวเด็ดๆมาฝากกับ FC ทุกท่านด้วยนะคะ เราไปพูดคุยกับคุณยายของน้องไอรินนะคะสวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหคุณยายได้ข่าวว่าน้องไอรินบอกตัวเลขถูกใช่ไหมคะ
จ้า
โอ้ยบอกถูกกี่งวดแล้วคะคุณยาย
แต่ไอ้ทูไอ้ตัว เลขเด็ด
งวดที่ผ่านมางวดวันที่ 17มกราเนาะ
เอองวดที่ผ่านมาใน 79
เขาบอก79
จ้าบอกตัวเดียวอันนี้
บอกตัวเดียว
จ้า
อ๋อคุณยายก็เลยถูกกับน้องใช่ไหมคะ
จ้า ถูก70 อ่ะ10
อ๋อ
บาทแต่มันอั้น
อ๋อก็ยังดีเนาะ
<laughs> จ้า
น้องก็เนี่ยนะคะน้องไอรินนะคะที่บอกตัวเลขของคุณยายถูกนะคะ
จ้า
เอ ไม่ใช่ว่าได้ข่าวว่าเขาเคยบอกหวยลาวถูกด้วยบอก
จ้าถูกหวยลาวน่ะถูกเรื่อยแต่ถูกน้อยเนาะซื้อตัวละ 2 บาทฝากเขาซื้อ
อ๋อ อ๋อ
2 บาทมั่ง5 บาทมั่ง
อ๋อ ซื้อตามกำลังเราเนาะเพราะว่าเราไม่มีงบเนาะ
จ้า จ้า <laughs> เออถูก
<laughs>
ตลอดแหละถูกเกือบเรื่อยเกือบตลอด
ช่วง เอ้ยช่วงนั้นเห็นว่าถูกสามตัวไม่ใช่บอก
จ้าสามตัวน่ะส่วนมากจะออกโต๊ดซื้อไม่รู้จักซื้อกลับเนาะ
อ๋อ อ๋อ ส่วนมากจะ
มาช่วงหลังซื้อกลับ
อ๋อ
ได้ 10 บาทก็ได้5 บาท 5 บาทก็นั่นแหละได้5
ได้ 5 บาท
บาทก็ไอตัวสองตัวมันก็ทั้งหมดก็10 บาท
อ๋อ
ได้มา4,000 กว่า
อ๋อ น้องให้โชคจริง ๆ เลยเนาะ
จ้า
อ๋อ เนี่ยนะคะ น้องไอริน น้องไอริน สวัสดีค่ะสวัสดี FC ยายหน่อยสวัสดีค่ะโอ้ยเก่งจังเลย
สวัสดีค่ะยาย สวัสดีค่ะ
น้องไอรินไอ้ยะได้ขนมด้วย ใครซื้อให้คะ
คุณครูค่ะ
โอ้ คุณครูใจดี คุณครูใจดีซื้อขนมโดนัทให้น้องไอรินกินด้วย ไอริน บอกหวยยายหน่อย
หวยเราหวยอะไร
เร่ ยายอยากถูกหวย
บอก
บอกหวย FC ยายหน่อยสิคะ น้องไอริน งวดนี้เขาบอกหรือยังคะคุณยาย
โอ้ยวันเมื่อวันเสาร์น่ะเหมือนเขาละเมอ
อ๋อ
เขาละเมอทีนี้
เดี๋ยวให้คุณยายเล่าให้ฟังนะ
เขาบอกว่าเขาฝันเห็น ยายอองบอกว่าเขายายอองว่าถ้าถูกเบอร์ยายอองจะซื้อ ของขวัญให้
อ๋อ
ตื่นขึ้นมามาบอกกลางดึกนี่แหละราวตี
อ๋อ
2ราวประมาณตี 1ตี 2เนี่ย
อ๋อค่ะ เขาฝันเห็นแอดเนาะ
จ้า
เพราะว่าเขาจะเรียกแอดว่ายายอองเนาะ
ยายออง
ยายละออง <laughs> เป็นยายแล้ว
<laughs> เป็นยาย
<laughs> เขาบอกว่าเขา
บอกว่าไอ้ลุกขึ้นมาบอกอ้าวยายออง ยายอองว่าจะซื้อของขวัญให้ไอริน
อ๋อ
อ้าว ไอรินไม่บอกเบอร์ยายอองยายอองจะซื้อให้เลย และไอรินได้เบอร์บอกเบอร์ยายอองยังพอถามอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ยายอองจะซื้อของขวัญแล้วบอกเบอร์ยายอองหรือยังบอกแล้วบอกเลขอะไรซีซีหลับโต
อ๋อ อ๋อ บอกตัวเดียวเลยนะ
ตัวเดียวแต่หลับโต
โอ้ยเนาะ ขอให้ครับ
ตื่นมาก็หลับวิ่ง
อ๋อ หลับต่อ อ๋อเหมือนนอนละเมอเนาะ
จ้ะหลับโต จ้ะ
นอนละเมอบอกตัวเลขแอดนะคะ เพราะว่า น้องไอรินก็มาเล่นกับแอดบ่อยเนาะ คุ้นเคยกันนะคะ
จ้ะ
เนี่ยนะคะ
มาเที่ยวบ้านยายโองทุกวัน
ออกไหมคะไอริน ออกไหมคะ ออกใช่ไหมคะ ยายถูกไหมคะงวดนี้
ยายโองถูกไหม
ให้ยายถูกเดี๋ยวยายพาไปซื้อชุดสวยๆใส่เนาะ
ซื้อชุดอะไร
ซื้อชุดอะไรน้องไอรินอยากได้ชุดอะไร บอกยายมาดิ
จะไปใช่ไหม
โอ้อยากได้ชุดสไปเดอร์แมน โอ้เดี๋ยวยายจัดให้เนาะ
สไปเขมร
แต่ต้องให้ยายถูกหวยก่อนนะคะ ถ้าไม่ถูกหวยไม่มีตังค์ซื้อ
เออไม่มีตังค์ซื้อเฮ้ย
ถูกไหมคะ ไอรินบอกว่าจะให้ยายถูก44เม็ดเดียวเนาะ
44เม็ดเดียว
โอ้
งวดก่อนให้79เม็ดเดียว
โอ้ยสาธุสาธุนะคะขอให้ตัวเลขของไอรินเป็นตัวเลขที่ใช่และก็โชคดีไปด้วยกัน ในงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2568 นี้นะคะ น้องไอรินเนาะอ่ะกินไป กินไป
ให้ยายองกินด้วย
เลย กินไป ให้ยายถูกให้ FC ยายถูกด้วยนะคะ ให้ถูกไหมคะ
ให้ถูกไหม
ถูกโอ้พยักหน้าถูกเขาว่า เนี่ยนะคะลองเสี่ยงโชคดูนะคะสำหรับ
ดิสับไงเศร้าค่ะ
อ๋อฟันขึ้น
นะ น่าจะฟันแหละเพราะว่าพอบอกเสร็จเขาก็หลับคืนอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ อ๋อละเมอ
แต่ยังก็ละเมอนะ
วันเสาร์เนาะ
วันเสาร์
ฝันก็ไม่เหมือนฝันเหมือนนอนละเมอประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
อ๋อ
แต่ยังก็โกรมุงกุ้ยเนี่ยนะโกรมุงกุ้ยหรือ
อ๋อ
บางก็เลย กี่กันใหญ่ใหญ่เรื่องแอ้เนี่ย
อ๋อเขาพูดถึงยายละอองเนาะอ๋อ
ยายอง
<laughs> สงสัยไอรินเขาจะให้โชคแล้วมั้งงวดนี้เนาะเพราะว่าเขาอยากได้ของขวัญด้วย
นี่ <laughs> จังหวะเขาก็
อยากได้ชุดสไปเดอร์แมนนะคะ น้องไอรินนะคะ บอกเม็ดเดียวนะคะ44เนาะ
จ้ะ
44ก็ซื้อง่ายเนาะ
จ้ะ
ไม่ต้องกลับยุ่งยากเลย
ไม่ต้องกลับยุ่งยาก
44
ยายจะใส่เหมือนกันนี่
ตัวเดียวเลยโอ
วันจันทร์ก็จะใส่เหมือนกัน 44นะ
้จ้ะ เพราะว่าจะ ใกล้เคียงกับเลขฝันแอดด้วยเดี๋ยวแอดก็จะอัดคลิปให้
นี่
FC ได้ฟังด้วยเนาะใกล้เคียงกันเลยเนาะจ้ะ
จ้ะ บอก
งวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขของน้องไอรินเข้าอีกเนาะคุณพี่เนาะโอ้ย
จ้า อยากให้เข้านั่นแหละเพราะว่าอะไรอยากถูกเหมือนกัน
อยากถูกแอดก็อยากถูกเนาะ
จ้า
จ้ะ
ไม่อยากให้อั้นเนาะอยากให้มันถูกแบบอะไรนะไม่ต้องอั้น
ซื้อไว้เลยซื้อลอตเตอรี่ให้น้องไว้เลยเนาะ
จ้า
นี่นะคะไอรินกินเร็วๆค่ะก็ใครชอบตัวเลขน้องไอรินนะคะก็จัดตามได้นะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะเพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีก่อนเด้สวัสดีค
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
่ะ
เธอ